สวัสดีค่ะ ก่อนจะจบ EP ของการทำอาหารกินเองช่วงโควิดนะคะ เดี๋ยววันนี้คุณเล็กจะแถมให้อีกหนึ่งเมนูค่ะ คือเมนู Breadstick นะคะ เพราะว่ามีน้องคนหนึ่งเขาถามมาค่ะ ว่าเขาหาใน YouTube แล้วไม่เจอ แต่ทีนี้คุณเล็กไปเจอค่ะของ บายนิชาค่ะ ช่องบายนิชานะคะ ทีนี้เราก็เอาสูตรของเขานั่นแหละค่ะ มาใช้ในการทำขนมปัง แล้วก็ส่วนของท็อปปิ้งนะคะ เราก็จะเปลี่ยนแปลงนิดหน่อยนะคะ แล้วก็เขาใช้เครื่องตีทำค่ะ แต่คุณเล็ก ว่าคุณเล็กจะทำสูตรเล็กๆ ก็เลยคิดว่ามือคุณเล็กเนี่ยแข็งแรงแล้ว ก็เลยจะลองใช้มือนวดดูค่ะ เพราะว่า คุณเล็กทำสูตรเล็กๆค่ะ เริ่มจากการนำน้ำอุ่นนะคะ แล้วก็น้ำตาลกับยีสต์ค่ะ ใส่ลงไป ปกติคุณเล็กก็จะปลุกยีสต์ก่อนนะคะ แต่วันนี้ไม่ปลุกแล้วค่ะ เอาเลยค่ะ แล้วเราก็จะเติมน้ำมันลงไปเลยนะคะ คุณเล็กใช้น้ำมันรำข้าวค่ะ ของคิงเนาะ จากนั้นนะคะ เราก็จะเติมส่วนของแป้งลงไปนะคะ ในแป้งคุณเล็กเติมเกลือลงไปในนี้แล้วนะคะ แล้วเราก็จะคนค่ะ ถ้าไม่อยากใช้มือนวดนะคะ ก็เอาไปใส่ในเครื่อง ผสมอาหารเลยค่ะ เครื่องตีมือถือไม่น่าจะไหวนะคะ ใครมีเครื่องตี ตั้งโต๊ะนะคะ ก็ไปตีด้วยสปีดต่ำค่ะ ประมาณ 5 นาที ก็ใช้ได้แล้วค่ะ คุณเล็กก็เลยคิดว่า อุ้ย เครื่องตีแค่ 5 นาที เราน่าจะไหว เลยลองมาทำให้เพื่อนๆดูค่ะ แบบนี้นะคะ เราก็จะใช้มือนวดต่อค่ะ เวลาเรานวดนะคะ เราก็จะใช้สันมือเราตรงนี้ค่ะ กด แล้วก็ดันออกไปค่ะ แค่นี้ก็เข้ากันแล้วนะคะ จากนั้นนะคะเราก็จะนำแป้งมานวดต่อบนโต๊ะนะคะ นวดแค่พอให้ไม่ติดมือเท่านั้นนะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็ไปรีดต่อค่ะ แค่นี้ก็ได้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะรีดเลยค่ะ แค่นี้ค่ะ แล้วเราก็จะพักแป้งไว้นะ พอดีว่าเป็นสูตรเล็กๆอะนะคะ คุณเล็กก็จะใช้ถาดใบนี้ค่ะ แต่ว่าคุณเล็กทาเนยให้ทั่วเลยนะคะ ทาเนยให้ทั่วเลย แล้วก็จับเขา จับแป้งเนี่ยค่ะ ใส่ลงไป แล้วก็จัดทรงเขาค่ะ อันนี้ถ้าเกิดใครชอบทานเยอะๆนะคะ ถ้าใครโปรดปรานเมนูนี้อยู่แล้ว สามารถคูณ2คูณ3ได้เลยค่ะ แล้วก็หาพิมพ์ที่ใหญ่กว่านี้นะคะ ของคุณเล็กใช้ประมาณ กี่นิ้วเนี่ย 1 2 ข้างบนนี้จะเป็น8นิ้วอะค่ะ แล้วก็ ปิดเขาไว้อย่างนี้เลยค่ะ พักไว้1ชั่วโมงค่ะ แล้วเดี๋ยวมาดูกันต่อนะคะ ครบเวลาแล้วนะคะ ฟูขึ้นเต็มเลย เราก็จะตัดค่ะ ตัดยังไงดี ใหญ่บ้างเล็กบ้างนะคะ ได้ตามนี้เนาะ แล้วเราก็จะเอาไปอบค่ะ ประมาณ 15 นาทีนะคะ เตาทั่วไปก็180องศานะคะ คุณเล็กพูดถึงเตาเทพของคุณเล็กบ่อยมากเพราะว่า เผื่อจะเป็นแนวทางให้กับคนที่ใช้เตาเหมือนคุณเล็กอะค่ะ โดยมากเตาเทพแต่ละคนเขาก็จะมี dimmer ที่จะปรับพัดลมบ่ายโมง2โมง5โมง6โมงอะไรเนี่ย แต่ของคุณเล็กไม่มีค่ะ เลยไม่ได้เคยตั้งเวลากับเขาเลย ไม่เคยตั้งพัดลมตามเวลากับเขาเลย แต่เราก็ต้องทำความเข้าใจกับเตาของเราอะเนาะ คุณเล็กตั้ง ไฟไว้150ค่ะ คุณเล็กจะอบแค่15นาทีนะคะ ระหว่างที่เรารอขนมปังเรากำลังอบอยู่นะคะ เราก็จะมา ทำตัวท็อปปิ้งค่ะ โรยหน้าเขานะคะ ในนี้จะมีพาร์มาซานชีสกับเกลือนะคะ คุณเล็กใส่ลงไปแล้ว แล้วก็ จริงๆเขาใส่ผงกระเทียมค่ะ คุณเล็กเอากระเทียมสดเลย กระเทียมกับหอมสดนะคะ ซอย 1ช้อนชาค่ะ แล้วก็พริกไทยป่น เสร็จแล้วก็ ออริกาโน่ค่ะ ใครชอบกลิ่นออริกาโน่นะคะ ก็ใส่ไปได้เลยนะคะ เยอะได้ค่ะ รออีก5นาทีค่ะ ขนมปังเราก็จะเสร็จนะคะ 15 นาทีเขายังไม่สุกดีนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาตัวท็อปปิ้งเนี่ยโรยไปก่อน แล้วก็เข้าไปอบอีกรอบหนึ่งค่ะ ระหว่างที่รอขนมปังสุกนะคะ เราทำหน้าท็อปปิ้งเสร็จไปแล้วเนาะ ทีนี้คุณเล็กมีขนมปัง Royal Whole Wheat ของ Farmhouse อะค่ะ พอดีว่าคุณเล็กมีเหลืออยู่ อันนี้ไม่ได้สปอนเซอร์นะคะ พอดีเรามีอยู่อะค่ะ แล้วก็รู้สึกว่าหน้าท็อปปิ้งเราจะเยอะด้วย คุณเล็กก็เลยคิดว่า เอามาทำด้วยดีกว่า 2แผ่นก็น่าจะพอค่ะ เราก็จัดการตัดเลย เดี๋ยวก็ตัดอีกครึ่งหนึ่ง ครบเวลาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเอาขนมปังเราออกจากเตาอบค่ะ ได้มาแบบนี้นะคะ สวยเชียว นะคะ คุณเล็กจะเอาเขาออกมาก่อนนะคะ เพราะว่าจะได้อบไปในถาดเดียวกันเลยนะคะ อันนี้เราโรยท็อปปิ้งไปแล้วค่ะ
เราจะใช้เนยละลายทาลงไปก่อนนะคะ เราถึงจะทาท็อปปิ้งค่ะ
ฟาร์มเฮาส์นะคะ เราโรยหน้าท็อปปิ้งไปแล้ว เหลือแต่ขนมปังของเราค่ะ ยังไม่ได้โรย เดี๋ยวคุณเล็กจัดการเลยค่ะ แบบนี้นะคะ เราโรยทั่วแล้ว เดี๋ยวเราจะไปเข้าอบอีกรอบนึงนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวคุณเล็กจะไปเอาออกมาจากเตาแล้วค่ะ นี่ค่ะ เย็นกว่านี้เนาะ แล้วเรามาดูกันค่ะ เราจะมาทำดิปกันนะคะ ดิปของคุณเล็กง่ายๆค่ะ แค่เอา ซอสมะเขือเทศค่ะ แล้วก็มัสตาร์ดกับผงออริกาโน่ค่ะ ผสมกัน อร่อยมาก คุณเล็กก็จะมาโชว์เนื้อข้างในให้ดูนะคะ ข้างนอกก็จะกรอบๆค่ะ นี่นะคะ ข้างนอกก็จะกรอบๆนะคะ ข้างในก็จะนุ่มๆค่ะ ดูเนื้อข้างในกันนะคะ แบบนี้เลยค่ะ จริงๆเราทานแบบนี้ก็ได้นะคะ แต่ว่าเขาก็จะต้องมีดิปมีอะไรกันนิดหน่อยเนาะ ดิปคุณเล็กก็ง่ายๆค่ะ เมื่อกี้ทำมาให้ดูแล้วเนาะ แค่มีซอสมะเขือเทศ มี มัสตาร์ด แล้วก็ผงออริกาโน่ คุณเล็กว่าแค่นี้อร่อยแล้วค่ะ ไม่ต้องไปเติมมายองเนสหรืออะไรให้มันหวานๆอะไรแบบนี้เนาะ เราชอบแบบนี้ ชอบแบบไหนก็ทำแบบนั้นนะคะ แล้วก็จะชิมให้ดู รสชาติดิบเราก็จะชอบแบบนี้นะคะ แล้วก็ขนมปังเนี่ยก็จะนุ่มค่ะ นุ่มเราสามารถอบได้ กรอบกว่านี้ก็ได้นะคะ แต่พอดีคุณเล็กว่ากินนุ่มๆมันก็อร่อยดี อร่อยค่ะ คุณเล็กก็หวังว่า น้องที่เขามาคอมเมนต์ขอสูตรเนี่ย ให้คุณเล็กไปหาสูตรมาให้ทำให้ดูเนี่ยนะคะ เขาคงได้ดูเนาะ เดี๋ยวคุณเล็กจะแท็กเขาไว้แล้วกัน ถ้าเพื่อนๆชอบนะคะ ลองทำดูเนาะ เป็นอาหารว่างง่ายๆ ในบ้านของเราค่ะ แป๊บเดียวก็เสร็จ เราไม่ต้องไปนวดเครื่องนวดอะไร เอาแค่มือกดกดกด 2-3 ที แล้วก็รีดรีดรีด เก็บไว้แค่ชั่วโมงเดียว เราก็อบได้แล้วค่ะ หรือว่านะคะ ถ้าเกิดเพื่อนๆไม่อยาก ทำขนมปัง เพื่อนๆก็ มีขนมปังอยู่แล้วใช่ไหม เราก็มาตัดตัด แล้วก็ เอาเครื่องเทศของเราทาได้เลย ก่อนจะเอาเครื่องเทศทา เราก็ทาเนยไปก่อนเนาะ ทาเนยละลายแล้วเราก็เอา ชีสของเรานี่แหละค่ะ ชีสผสม กระเทียมผสมหัวหอม เกลือนิดหน่อย ตามสูตรเลยค่ะ แล้วก็ผสมผสมแล้วก็มาทา แล้วก็อบสัก5นาทีก่อน แล้วเราค่อยมาดูเนื้อนะคะ ดูว่าเขาแห้งดีหรือยัง แล้วก็อบต่ออีกสัก5นาทีค่ะ แค่นี้เราก็ได้ อาหารว่างอร่อยๆ ให้ลูกหรือว่าให้ครอบครัวทานได้แล้วนะคะ ดิปของเราเนี่ยเราก็ แล้วแต่สไตล์เลยค่ะ เราชอบแบบไหนก็ทำแบบนั้นเลยเนาะ เมนูนี้ก็จะเป็นเมนูสุดท้ายของการทำอาหารกินเองช่วงโควิดนะคะ ต่อไปก็ยังจะมีเมนูของขนมไหว้ตรุษจีนยังมีอยู่นะคะ ยังไม่จบ แล้วก็เดี๋ยวจะมีอะไรต่อวาเลนไทน์คุณเล็กจะมีอะไรพิเศษมาให้ดูนะคะ กดติดตามกันไว้ก่อนเนาะ จะได้เห็นคลิปก่อนใครเลยค่ะ วันนี้คุณเล็กไปก่อนแล้วค่ะ ขอให้มีความสุขกับการทำขนมนะคะ สวัสดีค่ะ